พร้อมนะครับ ก็ ก่อนอื่นครับขอสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมมานพคีรีภูวดลนะครับ โฆษกกรรมาธิการวิสามัญเรื่อง ที่ดินและเอกสารสิทธิ์นะครับวันนี้มีพี่น้องชาวกะเหรี่ยงจากอำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรีนะครับได้มายื่นหนังสือนะครับเพื่อขอความเป็นธรรมนะครับในเรื่องที่ดิน ซึ่งจริงๆแล้ว คณะกรรมาธิการนะครับกำลังดำเนินการกำลังศึกษา กำลังหาข้อมูลนะครับเพื่อที่จะ รวบรวมแล้วก็ นำไปสู่การแก้ไขปัญหาในทางนโยบายต้องยอมรับว่าปัญหาเรื่องที่ดินป่าไม้ ของประเทศไทยมีปัญหาเยอะจริงๆนะครับโดยรวมๆแล้ว ทั้งในเขตป่านอกเขตป่าแล้วก็พื้นที่ที่ อยู่ในการดูแลของหน่วยงานราชการ กระทบกับพี่น้องประชาชนไม่ต่ำกว่า 12 ล้านคน กรณีพื้นที่พี่น้องกะเหรี่ยงที่อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นกรณีที่มีความขัดแย้งกับทาง เจ้าหน้าที่ทางกรมอุทยานและกรมป่าไม้นะครับวันนี้พี่น้องก็ได้มายื่นหนังสือแล้วก็มีสสในพื้นที่นะครับท่านสสสุชาตินะครับก็จะร่วมแถลงข่าวด้วยกันนะครับทีนี้ก่อนที่ท่านสส จะมีรายละเอียดว่าจะดำเนินการยังไงต่อนะครับผมอยากจะเชิญตัวแทนพี่น้องนะครับได้มาพูดถึงปัญหาข้อเสนอนะครับที่อยากจะให้แก้ไขครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ผม ลุงสมบูรณ์สมตังครับคือตัวแทนของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับเพราะว่าในแถบของเราอำเภอหนองยาปล้องจังหวัดเพชรบุรีมีแต่กะเหรี่ยงครับไม่มีพี่น้องปกากยอนะครับฉะนั้นวันนี้ที่ผมมาเป็นตัวแทนมาหรือว่าที่เราต้องการยื่นหนังสือเนี่ยคือ เราอยากจะให้ ทางภาครัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เราจะอยากจะเสนอข้อเสนอสัก2-3ประเด็นนะครับแต่ว่า เรื่องของเรื่องที่มาวันนี้บางที หน่วยราชการหลายหน่วยงานอาจจะไม่เข้าใจพวกเรา เมื่อเช้านี้ก็โดนตะเพิดออกมานะครับนี่คือความจริงที่พวกเรา ต้องอดทน ในการที่เขาจะเพิดพวกเราออกมาแต่ว่า สิ่งที่ทำไมเราถึงต้องมาทุกวันนี้ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงเราคือตกเป็นจำเลยของสังคมครับ ป่าไหม้ป่าถูกไฟไหม้เขาหาว่าพวกเราชาวกะเหรี่ยงจุด หรือว่าเขาหาว่าพวกเราบุกรุกป่าทั้งป่าก็คือเป็นป่าดั้งเดิมที่พ่อแม่พี่น้องของเราเคยทำกินกันมาตลอดชีวิตหลายชั่วโคตรด้วยครับ และวันนี้หลังจากจบตรงนี้พวกเราก็จะไปยื่นเอกสารที่ ที่กรรมาธิการ ครับอีกชุดหนึ่งนะครับฉะนั้นวันนี้ที่ผมจะนั่นก็คือ ตอนนี้ เพราะมีปัญหาแล้วนะครับที่พวกเราต้อง ช่วยกันเรียกรายตังออกมาครับเป็นค่ารถ ปัญหาก็คือ ไอการประกาศของรัฐบาลที่ว่า240 วันนี้ยังไม่สิ้นสุดลงแต่ว่าตอนนี้พญาเสือ ก็เข้าจับกลุ่มพวกเราแล้วครับ เข้าจับกลุ่มในแปลง CN ที่ทางภาครัฐเนี่ยเขาให้พวกเราหลังวัดแล้วสุดท้ายตอนนี้ก็มาจับพวกเราแล้วฉะนั้นวันนี้ขอร้องว่า อยากจะให้ภาครัฐเนี่ยมันยังไม่ถึง220 วันเนี่ย240 วันครับอยากให้ระงับการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่เป็นธรรมก่อน แล้วก็ ข้อที่สองก็คือให้ตั้งคณะทำงาน เกี่ยวกับ การไร่หมุนเวียนของวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงดั้งเดิมซึ่งให้การพื้นที่หรือว่าจัดการพื้นที่อันนี้ ให้เรียบร้อย แล้วมีพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมด้วยนะครับแล้วก็ ให้ตรวจข้อที่สามว่าให้ตรวจสอบการปฏิบัติของหน่วยพญาเสือ ที่ตอนนี้ก็คือทั้ง ไปยึดพื้นที่ของเราฉะนั้นตอนนี้นะครับอยากให้สื่อกระจายข่าวว่า ตอนนี้ ฝนแล้งแล้วพวกเราชาติพันธุ์ก็พร้อมและจะต้องดำเนินการเพาะปลูกแล้วครับนี่แหละที่สิ่งที่พวกผมเดือดร้อนที่ต้องมาให้ข้อมูลวันนี้ครับครับขอให้สสก่อน ครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมข้อมูลในแง่ของนโยบายนะครับที่เป็นข้อสั่งการนะครับมีอยู่ประเด็นนี้ฮะก็คือมติครม. 26 พฤศจิกายน 62เนี่ยนะครับก็คือมติครม.ว่าด้วยเรื่องของคทช.คณะกรรมการที่ดินแห่งชาติซึ่งทางรัฐบาลเองก็มีแนวทางในการดำเนินการ นะครับว่าจะมีการพิสูจน์หรือว่าตรวจสอบนะครับโดยยึดโยงกับมติครม. 30 มิย.41 นะครับแล้วก็ประกาศคำสั่งคสช.ที่ 66 ทับ 66 นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ58 นะฮะ อันนี้ว่าด้วยเรื่องของประชาชนผู้ยากไร้ที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือว่าด้วยเรื่องของพรบ อุทยาน นะครับตัวใหม่นี่นะครับ แนวนโยบายข้อสั่งการคือให้ดำเนินการ ตรวจสอบพิสูจน์ ภายใน240 วัน ซึ่งช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงดำเนินการพิสูจน์ตรวจสอบว่าใครบุกรุกไม่บุกรุกเพราะนั้นคือกระบวนการที่ทาง ทีมพญาเสือลงไปนะก็คือ ในทางที่ถูกต้องก็คือควรจะให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ได้ตรวจสอบก่อนถ้าหากว่ามีผู้ฝ่าฝืนหรือไม่เคารพกติกาก็ดำเนินการ ยังอยู่ในขั้นตอนในการสำรวจในการทำรายละเอียดว่าประชาชนที่อยู่ในเขตป่าเนี่ยเป็นคนดั้งเดิมหรือว่าเป็นคนที่บุกรุกใหม่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่มีความชอบธรรม ประเด็นสองก็คือว่า มีข้อสั่งการของนายกนะครับให้มีตั้ง คณะทำงานกรรมการขึ้นมาเพื่อบูรณาการความร่วมมือซึ่งล่าสุดนี้นะครับประธาน คณะกรรมการนะครับชื่อคณะกรรมการอำนวยการนโยบายนายกรัฐมนตรีเพื่อลงไปนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมประสานระหว่างประชาชนและหน่วยงานทุกฝ่ายมาทำงานร่วมกันแต่ปรากฏว่า ชุดทีมพญาเสือเนี่ยนะครับ ก็ไปปฏิบัติการนะครับตรงข้ามกับสิ่งที่มันเป็นข้อสั่งการซึ่งรายละเอียดการหาทางออกเพื่อที่จะช่วยบรรเทาปัญหาพี่น้องประชาชนเนี่ยเชิญท่านสสสุชาติครับ
ครับผมสุชาติอุตสาหะนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรีพรรคพลังประชารัฐ ในพื้นที่ที่พี่น้องประชาชน ชาวกะเหรี่ยงเดือดร้อนอยู่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอหนองยาป้องและอำเภอแก่งกระจานนะครับซึ่งเป็นเขตพื้นที่ของผมอยู่แล้ว คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่สืบเนื่องมายาวนานแล้วนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเวลานี้นะครับก็คือว่าราษฎรเหล่านี้ที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะครับทำตามนโยบายของรัฐนะครับ แสดงตัวออกมานะครับเพื่อ ลงวัดแปลง CM ตามนโยบายของกรมอุทยาน แต่อีกหน่วยหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหน่วยในการปราบปรามเนี่ยก็ไม่ได้ดูในสิ่งที่เป็นนโยบายของรัฐว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ในระหว่างซึ่งดำเนินการตามพรบอุทยานแห่งชาติปี 62 อยู่ก็เข้าไปจับกุมซ้ำเติมปัญหาเข้ามาก็ทำให้พี่น้องประชาชนในนี้ผมว่าขณะนี้นะกว่าครึ่งนะครับที่กำลังจะตกเป็นผู้ต้องหาหรือบางรายตกเป็นผู้ต้องหาไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยนำมาสู่กระบวนการเรียกร้องวันนี้นะครับว่า พี่น้องประชาชนเหล่านี้ในเขตจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ได้เข้ามาที่สภาผู้แทนของเรานะครับแล้วก็ในช่วงเช้าเนี่ยนะครับก็ได้ไปยื่น ที่คณะกรรมการวิสามัญนะครับที่ดินและการออกเอก30ซึ่งมีท่านรัฐมนตรีช่วยประพัฒน์โพธิสุทนเป็นประธานกรรมาธิการอยู่นะครับ ในส่วนของกรรมาธิการก็ได้กำหนดหลังจากที่ได้รับทราบปัญหาแล้วนะครับว่า เราจะลงพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับเพื่อไปรับทราบปัญหาและไปแก้ไขให้พี่น้องประชาชนเหล่านี้นะครับในวันศุกร์ที่ 20 มีนาคมนี้นะครับ ที่หอประชุมอำเภอหนองยาป้องจังหวัดเพชรบุรี ก็ในรายละเอียดอื่นๆเนี่ยนะครับก็พี่น้องที่เดือดร้อนในที่นี้นะครับก็คงจะให้ข้อมูลกับท่านสื่อมวลชนได้ดีผมในฐานะซึ่งเป็นผู้แทนในพื้นที่นะก็ร่วมกับท่านผู้แทนจาก ชาติพันธุ์เนี่ยนะครับท่านมานพเนี่ยนะครับก็จะพยายามนำเรื่องนี้นะครับเสนอไปให้ ส่วนรัฐบาลนะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับทราบในวงกว้างนะครับขอบคุณครับ
เราไป